SOUNDVISION SMX หก mix analog ที่ไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนยังไง ดูนี่ มี soundboard ในตัวสามารถกดและเรียก sound effect ขึ้นมาได้เลยนะครับ อย่างที่ สอง ก็คือมีฟังก์ชันกันหอนอยู่ใน mix analog แบบดิจิตอลเลยนะ ผมจะลองทำให้หอนดู กดกันหอน นี่เสียงกลับมาปกติไม่หอนแล้ว สุดยอดมากนะครับ อย่างที่ สาม คือสามารถแยก phantom ได้แต่ละช่อง ในกรณีที่ใช้ไมค์คอนเดนเซอร์ผสมกับไมค์ dynamic ธรรมดาก็ไม่ต้องห่วงแล้วว่าอุปกรณ์จะพังนะ แล้วก็มี Audio Interface ในตัวนะครับ ซึ่ง Audio Interface เนี่ยถ้าเกิดมา combo กับ Soundpad นะ ใครที่ไลฟ์สดเนี่ยคือจบเลยกด Soundpad ได้ในตัว แล้วก็เอาเสียงเนี่ยเข้าโทรศัพท์ออกไลฟ์สดได้เลย และอีกทีเด็ดสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของเอฟเฟกที่เป็นดิจิตอลสามารถปรับแต่งได้ค่อนข้างโหดเลยนะครับ ในตัวเอฟเฟกเนี่ยสามารถปรับทุกอย่างได้เป็นดิจิตอลเลยนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกให้เลือกเนี่ยหลายแบบมากๆ นี่ และเสียงเอฟเฟกเนี่ยก็ไม่ธรรมดาใสมาก
ทดสอบหนึ่งสอง เช็ค one two.
สุดยอดมากนะครับผม ใครที่ต้องการ mix ร้องคาราโอเกะ mix ใช้ในงานห้องประชุมห้องสัมมนาตัวนี้จบเลยครับ